สวัสดีเพื่อนๆชาว Life is Gadget นะครับ ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวครับ คราวนี้เป็น Gnet A2 ครับ คือทุกคนจะคิดว่าไอ้ Gnet Android มันกระหลงบงแค่ไหน หรือว่ามันดีขนาดไหน ไอ้ที่มีอยู่ก็ไม่มีใครพูดให้ฟังเลย คือถ้าเราดูรีวิวใน YouTube เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครพูดเลยครับ ทุกคนก็ใช้เล่นไปเล่นมาแล้วก็ใส่เพลงเข้าไปครับ ซึ่งบางทีอยากได้ยินเสียงพูดใช่ไหมครับเดี๋ยวจะไม่ได้อยากได้ยินก็ไม่เป็นไรครับ คุณไม่มีทางเลือกครับ คุณต้องเอาของเราเลยครับมาดูกันครับ เริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนนะฮะ เปิดแล้วนะครับ เปิดไว้แล้ว ใส่ได้2ซิมครับ เป็น Dual Standby แต่ผมเดานะครับ เดาว่ารุ่นนี้ใช้ 3G ได้หรือเปล่าเรามาดูกัน A2 นะครับ อันนี้ผมติด Launcher Pro ลงไปแล้วนะครับ ซึ่งสังเกตว่าจะดูดีกว่า iMobile รุ่นที่แล้วพอสมควรนะครับ เรามาดูสเปคกันนะครับ เพราะว่า Gnet เนี่ยไม่บอก ผมก็จัดมาให้แล้วครับ ในเมื่อ Gnet ไม่บอก ผมก็จะจัดให้ณบัดนี้ครับ Basic Info ครับ
มองไม่เห็น มองไม่เห็นตัวหนังสือ
มองไม่เห็นตัวหนังสือ
ไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ ความแย่อยู่นี่ครับ เห็นไหมครับ
มันเห็นเงาสะท้อน
ก็บอกไปเลยครับ
บอกมาเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดเยอะครับ processor ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 207.66 หรือหมายถึงว่า CPU ตัวนี้นั้น โคตร
กาก
กาก ช้า ห่วย แต่ว่าคุณอย่าดูถูกไปนะครับ
กากสุดๆ
เดี๋ยวผมจะให้คุณดูว่าตามเทคนิคมันกากก็จริง แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะมาดู Launcher Pro กันก็อย่างที่เห็นครับว่ามาดูเวอร์ชันของตัวนี้กันครับ setting ครับ คือเราไม่ได้เคยคาดหวังว่าจะให้ Gnet มาออกเรื่องของเฟิร์มแวร์ครับ คงไม่ทำหรอกครับ Android 2.2 ครับผม ก็ได้ระดับหนึ่ง แน่นอนว่าในเมื่อ 2.2 ก็ต้องมาพร้อมกับ WhatsApp ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับที่ยิ่งใหญ่แล้วก็
มันมีสักแอปเลยครับ
มี WhatsApp ด้วยนะซึ่งถ้าดูจาก iMobile เมื่อกี้มันไม่มีซิมนี้ที่ in trend เราก็มีให้ครับ อย่าไปคิดเยอะครับ เรามีทุกอย่างนะครับ YouTube นี่น้องบอกมาดูได้ครับ คือเราไม่ได้ต่อเน็ตที่นี่ครับ อย่าไปสนใจครับ ลืมเรื่องเน็ตอินเทอร์เน็ตไปซะนะครับ เล่น MSN ได้ เล่น Facebook ก็ได้ใช่ไหมครับ ปกติซึ่ง
ได้แต่มันแหลกมาก
มันจะอืดหน่อยใช่ไหม ใช่ เล่นไลน์ได้ครับ เล่นไลน์ได้ครับ เล่นไลน์ได้ผมใส่ Adobe Reader ซึ่งเอาไว้อ่าน PDF ได้ด้วยนะครับ ก็อ่านพวก ebook ได้สบายนะ PDF แล้วก็ยังมีเบราว์เซอร์ คือทางเทคนิคเนี่ย แน่นอนครับว่าเราต้องยอมรับว่ามันกากเหลือเกินนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคาที่เราได้รับมา มันก็ถือว่าใช้ได้ อันนี้มันกี่พันนะ
ประมาณ3,900
3,900 3,900เลยเหรอ ที่จะเพิ่ม1,000ได้ Galaxy Mini ไปซื้อ Galaxy Mini เถอะครับ อันนี้คือพูดให้ฟังแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อร้านขายส่งนะครับ ร้านที่ชื่อเป็นไทยๆหน่อยนะ ในมาบุญครองนะคุณจะได้ราคาถูกหน่อย เพราะว่าร้านนั้นก็ขายของ Gnet ด้วยเยอะเลยนะครับ ไม่พูดชื่อละกัน ก็ ความแย่ของมันก็คือมันเป็น resistive หน้าจอแบบ resistive ครับ ซึ่งพูดได้เลยว่าผมใช้ปากกาได้นะฮะ และแน่นอนว่านิ้วเนี่ย ถ้าเราแตะธรรมดาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับมันไม่ขยับเลยครับ
จิ้มมันหาย
ที่มันมีไม้จิ้มให้นะแต่น้องทำหายไปแล้วนะอย่าไปคิดเยอะครับ กล้องข้างหลัง2 ล้านฮะ ก็ ก็
มันก็เป็น
มันก็ไปเรื่อยๆของมันนะฮะตามราคามันนะครับคุณจะมาพูดถึงราคาก็ได้แค่นี้แหละครับลำโพงเป็นไงบ้างครับ คุณน้องครับ
ผมก็เปิด music เลย
แต่ผมจะลองเปิด music ดูสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงในห้องน้ำเนี่ยลำโพงเป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเราจะเปิดซีรีส์ฟูกัน Candyman กันเลยทีเดียว เพิ่มเสียง เฮ้ยลำโพงใช้ได้นะ ถือว่าไม่แตกนะครับ แล้วเปิดให้สุด ที่สุดแล้ว
ได้แค่นี้
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย มันไม่แตกครับมันไม่แตกใช้ได้เลยครับ ให้เข้าไปเรื่องลำโพง ใช้ได้ครับใช้ได้เลยเรื่องลำโพงคือเรื่องทั่วๆไปเนี่ยผมจะไม่พูดซ้ำแล้วเพราะว่ามันก็เหมือนกับทุกเครื่องแหละครับ Android เนี่ยเพราะว่าผมก็พูดมาเยอะเหลือเกินนะฮะ คราวนี้มาดูฟังก์ชันของกล้องมั้งว่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่าพูดง่ายคือ เป็นเพียวหรือเปล่า โอเคเพียวโฟโยครับก็คือไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มครับผม แล้วก็ เท่าที่ส่องไปเนี่ย ก็อย่าว่าผมเลยนะครับ iMobile เอ้ยไม่ใช่ Gnet กากครับ คือมันกระหลงบงมาก เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างภาพที่น้องเขาถ่ายไปบ้าง ไม่มีรูปลับใช่ไหมครับ รูปที่มันแบบว่า
เนี่ย
มีไหมครับ มีรูปลับผมปิดก่อนนะครับ มีรูปพี่เลไหมครับ
อืม
ไม่มี อันนี้ถ่ายตัวหนังสือปากหลุด ก็เดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ วิดีโอก็ถ่ายได้
เหมือนพวกพี่เลย
คือถ่ายไว้แค่นี้
เออ
คือเอาอย่างนี้ครับ
ถ่ายไว้แค่นี้
คือพวกคุณไม่ต้องสนใจหรอกครับ ว่ามันจะดีแค่ไหน คือผมจะบอกคุณว่า มันไม่ดีไปกว่านี้หรอกครับ นะฮะ แล้วก็อย่าไปเครียดเลยครับ คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าระดับนี้ใช้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับเราก็คิดว่า มันดีแล้ว คือคุณแค่
แต่มันชัดยากมาก
คุณซื้อมาคุณซื้อเครื่องมาราคาเนี่ยคุณฟังวิทยุได้ คุณถ่ายรูปได้ คุณใช้ Wi-Fi ได้ใช้ Gmail ได้ คือ WhatsApp ใช้ Line ใช้ Facebook อ่าน PDF ได้ ผมว่ายังไงยังไงมันก็คุ้มกว่าไปซื้อ feature phone ที่มันราคา น่าจะแพงกว่านี้อย่างยี่ห้อ ที่มีอักษร 4 ตัวนะครับ ไม่ใช่ iPhone iPhone เป็นสมาร์ทโฟน
อืมอืม
feature phone ก็พวกโทรศัพท์ธรรมดานะครับที่
อักษรสี่
ทั่วๆไป
อักษร
อักษร
ตัว
สี่ตัว
4ตัวขึ้นต้นด้วยตัว O อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งปัจจุบันก็หามาทำ Android แล้วนะครับ คล้ายๆอะไรปีโป้ปีโป้อะไรทุกอย่างเนี่ยครับ
มัส
อ๋ออ๋อ
เอ้ย
ออปโป
อ๋ออ๋อ
อย่าพูดชื่อมันครับเอ้ยอย่าพูดชื่อเขาดิเดี๋ยวโดนฟ้อง
ออปโป
แค่เรื่องพรีเซนเตอร์เลยนะ
แต่ว่า ตอนนี้ Oppo เขาก็ทำสมาร์ทโฟนแล้วก็ จริงๆก็ขอให้ทุกคนลุ้นๆด้วยกันผมเองก็อยากได้สักเครื่องเหมือนกันว่าจริงๆแล้วที่ Oppo มันแพงเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่งจะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าเข้ามาทำตลาดซึ่งใช้พรีเซนเตอร์ค่อนข้าง
อ๋อนึกว่าใช้พรีเซนเตอร์ก็เลยแพง
แล้วพรีเซนเตอร์แพงผมว่าพรีเซนเตอร์แพงของก็เลยแพง นะก็ตอนนี้ไปจบ Gnet A2 ไว้เท่านี้ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาเนี่ยมันก็คุ้มค่าในระดับการใช้งาน คือคุณจะมาเล่นเกมปุ้งปังปุ้งปังมันก็ไม่ใช่นะครับผมคิดว่าคุณคงจะเข้าใจนะฮะสำหรับวันนี้เราจะไปแล้วครับ
มันแหลกมาก
A2 บ๊ายบายครับ วางไว้